สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลครับ กับลูกสะกดเงินไหลมาพิธีเสาห้ามหามงคลครับ ของหลวงพ่อเกษมนะครับโอ้โห พุทธาภิเษกที่ บรรพตเขาอ้อด้วยนะครับมาทำนะครับนี่รายการนี้จัดสร้างเมื่อปีสองห้าหกสามนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้ายาแดงเป็นตัวแถมยกลังพิเศษนะครับนะครับจัดสร้างประมาณห้าร้อยองค์นะครับมาเป็นตัวแถมยกลังนะครับขออนุญาตนะแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆแน่นอนครับในหมวดพระเครื่องเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหรือร้อยเดียวนะหมวดพระเครื่องร้อยเดียวนะครับมาเดี๋ยวมาดูว่าเนื้ออัลปาก้าต่อโค้ดอย่างไรนะครับนี่นะเป็นอัลปาก้าลงยานะครับ นี่อัลปาก้าลงยานะกับลูกสะกดนะครับเลขโค้ดก็อยู่นี่อยู่ก้นนะครับนี่อยู่ใต้ฐานโอ้โหนี่มาดูกัน เห็นไหมไม่รู้นี่ เลขโค้ดอยู่นี่นะครับ ในตัวลูกสะกดเองนะครับขออนุญาต ก็จะมีทั้งยันห้าแล้วก็ เป็นอย่างนี้นะครับนี่ใครสนใจ รีบเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะกับลูกสะกดเงินไหลมาพิธีเสาห้ามหามงคลหลวงพ่อเกษมปีสองห้าหกสามกับเนื้อปากกายาแดงตัวแถมยกลังจัดไป